เขย่าได้ใช่ไหมครับ
เขย่าได้ครับเขย่าได้ครับ
อ๋อเป็นตะกั่วที่แบบเรียกว่าตะกั่วแบบเอ้ยไม่ใช่เรียกว่าประหลอดประหลอดแบบธรรมชาติ
อันนี้เป็นน้ำ ครับ ธรรมชาติใช่ครับ
ใช้ที่ใช้ว่าใช้ไข่เน่าไข่อะไรดัก
ใช้ไข่หน้าดักเข้ามาครับแล้วก็มาทำพิธีเรียกประหลอดวิ่งเข้า
อ่า ครับ
นะครับ
ไม่รู้เลยนะฮะประหลอดคืออะไรอ่ะทำไมถึงเอามาใช้กับวัตถุมงคล
ครับ เขาว่าเป็นสิ่งมีชีวิต
อ่า
อย่างหนึ่งที่มากินไข่เน่า
อ๋อ
นะครับ ก็เหมือนการใช้ในอุปเทศในการใช้ประหลอดเคยใช้เบี้ย มีลูกค้าคนหนึ่ง
ครับ
ได้เบี้ยหลวงปู่เพิ่มผมไปตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ใส่ในกระเป๋าก็ใส่ถุงผ้าเลี่ยมเสร็จใส่กระเป๋า
อืมอืม
วันนั้นน่ะเขาจะออกจากบ้านไปทำงานเสร็จแล้วปุ๊บเบี้ยอยู่ดีมันสั่น
ครับ อืม
นั่งอยู่ดีมันสั่นดื้อดื้อดื้ออยู่ดีเขาก็เลยแบบรอสักครึ่งชั่วโมงดีกว่าแล้วค่อยออกไปนะครับก็
ครับ อ่าเหมือนมาเตือนภัยใช่ไหม
มาเตือนภัยนะครับ
ครับ
ทีนี้ พอสักครึ่งชั่วโมงแล้วเขาก็ออกไป
ครับ
ปากซอยมีรถ10 ล้อ คว่ำ
อ๋อ
ก็บอกแถวบ้านชาวบ้านแถวนั้นน่ะเพิ่งคว่ำไปได้สักครึ่งชั่วโมงเอง
ครับ
เวลาเดียวกับที่เขารอ
อ
ก่อนจะออกไปื อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเอาออกไปอาจจะเจออุบัติเหตุ
ม ครับผม
ตรงนั้นด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับเบี้ยแก้
คือเหมือนเขาเตือน
ครับจะช่วยทั้งเตือนภัยป้องกันคุณไสยดูดซับสิ่งไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ไปวัดไปวาไปป่าเนี่ย
ครับ
ก็ป้องกันได้หมดเลย